ทุ่มเททั้งนักเรียนทั้งแม่สีทั้งคุณครูนะคะ ทุ่มเทตาโขนนะคะ เมื่อคืนเสร็จดึกดึกเดินเดินโอ้ทุ่มเทกันทั้งชีวิตจิตและจิตใจ ขอบคุณนักเรียนมากขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ให้ความร่วมมืออย่างดี
อย่าเพิ่งไกลอ่ะลงสารนะลูก แล้วขึ้นแม่สีเขียวน่ะ สีเขียวสีม่วงสีม่วง สีม่วงลูกสีม่วง มันฝืดบ่
กีฬาในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
การจัดการแข่งขันในครั้งนี้เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ห้า วัน และโดยแบ่งเป็น สาม หมู่สี คือสีชมพู สีเขียว และสีม่วง มีประเภทกีฬาดังต่อไปไปนี้ หนึ่ง ฟุตบอลชาย เจ็ด คน ระดับประถมศึกษา สี่ถึงหก ปี สอง วอลเลย์บอลทีมผสม หก คน ระดับประถมศึกษา สี่ถึงหก ปี ขออภัยค่ะ ระดับประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สาม กีฬาพื้นบ้านระดับประถม ป สี่ ถึง ป หก หก การแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษาทั้ง สาม สี มีนักกีฬาเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบหก คน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดการแข่งขัน ลั่นกลองสามครั้ง และให้โอวาทกับนักกีฬาเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
การแข่งขันกีฬาเป็นกิจกรรมที่นักเรียนนักกีฬาได้ร่วมแข่งขันกีฬา อันจะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีและได้เรียนรู้กฎกติกาของกีฬา ได้รับความสนุกสนานกล้าแสดงออก เพื่อให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง จามจุรีเกม ครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
นักกีฬาพูดตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอประกาศตนหน้าที่นี้ว่า
ขอประกาศตนหน้าที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
และเล่นกีฬาด้วยน้ำใจของนักกีฬา
และเล่นกีฬาด้วยน้ำใจของนักกีฬา
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริงเชิญผู้ถือธงค่ะวิ่งเข้าประจำสีตัวเองค่ะ กับท่านประธานใช่ไหมคะ ให้ท่านประธานจุดค่ะ อ่ะวิ่งมาเลยค่ะนะคะตอนนี้นักกีฬาวิ่งเข้าเพลิงลำเราวิ่งมาเลยค่ะไปจุดที่ท่านประธานนะคะโค้งคำนับหนึ่งครั้งนะคะลูก อ่าประวัตินักกีฬาวิ่งเข้าเพลิงของเรานะคะ อ่าบรรเลงไปเรื่อยๆค่ะปรบมือเลยนะคะทุกสีเลยค่ะอ่าประวัตินักกีฬาวิ่งเข้าเพลิงนะคะเด็กชายทศพรอมรพลังนะคะเกิดเมื่อวันที่
อ่า
ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะอายุ สิบสอง ปีเป็นบุตรของนายทศพลอมรพลังและนางสาวบัวพันธ์ นนฤทัยนะคะ อ่าปรบไปเรื่อยๆเลยยังไม่ได้จุดเลยนะคะ เสียงกลองไปไหนคะคะ
ผู้ถือป้ายค่ะเด็กหญิงนัทรินบริบาลค่ะคนที่สองเด็กหญิงสิรามนสายาพัฒน์ธงโรงเรียนเด็กชายปรเมศลือชาดรัมเมเยอร์เด็กหญิงขวัญจิราทองสิริเด็กหญิงพิชยธิดาชุมชิดเด็กหญิงวรการทองโสมส่วนพานพุ่มเด็กชายวรวิทย์ ผู้ชมบ่อและเด็กหญิงพันธิกาสำราญสมนะคะส่วนภาพพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงพิชยาภาอุปนิเด็กหญิงธมนวันอภัยธงประจำสีและธงธงชาติและธงประจำพระองค์เด็กชายรัฐพลศรีเมือง เพียเด็กชายสรวิทย์หานชัยเด็กชายยุทธพรเพ็งพุทธเด็กชายวร ทันตานวิราช
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยนะคะ
ขอจะปรบมือให้กับนักกีฬาสีเขียวด้วยค่ะ
สีเขียวนะคะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงพมรทิพย์มาลีเศษนะคะถืออ่าถือธงเด็กชายทิติชาติสร้อยอุดมนะคะพานพุ่มเด็กหญิงดารณีนุชวงเทราเด็กหญิงจิดาภาศรีแสนนะคะพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงปณิชดาแก้ววงศาเด็กชายธนกรบุญมีนะคะแล้วก็ดัมมาเยอร์อีกนะคะ มาในชุดตรีมสีเขียวนะคะ อ่าวัฒนธรรมประเพณีไทยของเรานั่นเองนะคะ อ่า
สวยงามมากนะคะ
ขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเสร็จแล้วก็เราจะไปทำกับข้าวต่อนะคะขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
มี มีบุญบั้งไฟด้วยค่ะมีบั้งไฟเล็กด้วยนะคะน่ารัก
อ่าตามด้วย ขบวนนักกีฬานะคะ
แม่สีคือใครคะสีเขียว
อ่าแม่สีเขียวนะคะนำทีมโดยนะคะ
คุณครูรัชนีโพภัยค่ะ
คุณครูรัชนีภูภัยแล้วก็รองอ่าหัวหน้าสีนะคะคุณครูสุพัญญาสายคงค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือเป็นขบวนนักกีฬาของเรานะคะ
พร้อมเพรียงแต่เช้าเลยใช่ไหมคุณบุ๋ม
แล้วก็
สีต่อไปค่ะสีอนุรักษ์ความเป็นไทยรักไทยนะคะ
อ่านักกีฬาเดินมาให้ถึงมุมมุมมุมตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปเป็นสีชมพูนะคะ
เริ่มไปเลยค่ะ สีชมพูนะคะ ป้ายสีก็คือเด็กหญิงพิชยาชมชิดเด็กชายธนวัฒน์อาจคำพาเด็กนะคะป้ายคำขวัญเด็กชายธนพลสมสนิทเด็กหญิงกรวิทย์กุลบุตรนะคะส่วนดัมเมดัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงวรรณการศรีสุดเด็ก
อ่า
เด็กหญิงโชติกาวิเศษขลาเด็กหญิงนับ ประพัฒน์ ทวัชโชคทวีเด็กหญิงนาดา
อันนี้เป็นขบวนนักกีฬานะคะนักกีฬาของสีชมพูนะคะ
ค่ะ
มาในสายสะพายและก็หมวกสีชมพูด้วยนะคะ
ค่ะเต็มจัดเต็มนะคะวันนี้สีชมพูจัดเต็ม
อ่าแล้วก็มีขบวนธงอาเซียนด้วยนะคะ ปีนี้ยิ่งใหญ่ทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว
ไม่ยอมใครนะคะไม่มีใครยอมใคร
สีชมพูนะคะ อ่าแม่สีสีชมพูนะคะ คุณครูสมศิลตาสาโรจน์นะคะ รองแม่สีคุณครูไรวันชัยรัศมีนะคะ และก็คณะครูทุกท่านเลยนะคะ สีชมพูค่ะ
ค่ะต่อไปสีม่วงค่ะสีอนุรักษ์ไทยรักไทยรักความเป็นไทยรักถิ่นไทยนะคะสีม่วง สวยงามมากนำโดยแม่สี
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะต่อไปมาเลยค่ะสีม่วงนำโดยนะคะแม่สีคุณครูอาภรณ์ขั้วพิจิตรและคุณครูพิจักษณาศรีไพรวันนะคะ
มาในธีมสีม่วงค่ะ
อนุรักษ์ท้องถิ่นอีสานนะคะรักไทยรักถิ่นไทยรักความเป็นไทยนะคะ
ใช่ค่ะดรัมเมเยอร์นะคะ มาในชุดสวยงามมากเลยนะคะ
วันนี้ วันนี้เนื่องจากว่าสีม่วงอยู่เป็นสีสุดท้ายนะคะลงทุนค่ะประธานสีลงทุนจ้างกองยาวมาเลยทีเดียวนะคะสนุกสนานกันทั้งเมืองเลยนะคะสนุกสนานกันสุดทางเลยนะคะด้วยกองยาวนะคะวันนี้
สีม่วงนะคะ ผู้ถือป้ายเด็กหญิงพรพิมลกุลบุตรนะคะโรงเรียนเด็กชายประกรณ์กล่อมมิตร และก็ดรัมเมเยอร์อีก หลาย
ค่ะ
หลายคนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรา
มีขบวนผีตาโขนนะคะซึ่งทำกันเมื่อคืนนี้นะคะเด็กๆร่วมแรงร่วมใจและคุณครูร่วมใจนะคะสามัคคีนะคะ
ขบวนนักกีฬาของเราตัวน้อยๆนะคะ น่ารักมากเลยนะคะวันนี้
ร่วมกันค่ะร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ
อ่านะคะและก็ทีมคณะครูนะคะ อ่าตอนนี้นักกีฬาได้เคารพท่านประธานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ